สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกเนาะครับเนาะ ต้นไม้มงคลที่คุณตาวิถีไทยพามาชมนี้คือต้นอะไรหรือ นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ เป็นใบสียักด่างๆพร้อมนะท่านผู้ชมเอ้ย นี่คือต้นเดหลีด่างท่านผู้ชมเอ้ยอันนี้เดหลีธรรมดาก็มีเห็นบ่นี่ มีข้อเปรียบเทียบ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นเดหลีนี่กำลังสิผลิดอกออกใบท่านผู้ชมเอ้ยบ่ว่าสิอยู่มุมใดเนาะอยู่เขตใด ทั่วแคว้นแดนประเทศไหน ช่วงนี้เดือนเมษานี่พวกดอกไม้โดยเฉพาะต้นเดหลีนี่สิเริ่มแทงช่อดอกออกมาเนาะ ป่าทิโท ตามกระถางต้นมงต้นไม้ที่มีคนปลูกไว้ จะแทงช่อดอกสีขาวออกมาเห็นบ่นี่ ป่าทิโท ตัวนี้ก็บานแล้วก็กลายเป็นสีเขียว อันนี้ก็จากสีขาวก็เป็นสีเขียวขึ้นเนาะท่านผู้ชม ตัวใหม่ก็ขึ้นมาอีกเห็นบ่นี่แทง ขึ้นมาแทนที่วันเถาะไป แล้วก็กำลังจะมีสมาชิกใหม่เรื่อยๆนี่ต้น ออกแม่แผ่ต้นออกเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่กำลังจะแทงช่อใบช่อดอกขึ้นมาตัวใหม่เห็นบ่นี่ เดหลีด่างตัวนี้คุณตาวิถีไทย สวยงามนักแล ประการแรกคือเป็นต้นไม้มงคล เนาะ ประการที่สอง เป็นต้นไม้ประดับสวยงาม เดหลีนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ เป็นต้นไม้ในลำดับต้นๆที่เป็นไม้ประดับสวยงามเพราะดอกของเขาเห็นบ่นี่ดอกจุ่มๆขึ้นมา ปลูกใส่ในกระถาง เวลาที่เขาชู ก้านดอกขึ้นนี่มันสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของต้นเดหลี โดยเฉพาะเดหลีด่างนี่แห้งงามขึ้นเนาะใบแล้วก็สีขาวขึ้น ดอกขาวแล้วใบก็ยังก้านขาวขึ้นเนาะบ่คือเดหลีธรรมดาเดหลีธรรมดานี่ก็สิโชว์ดอกที่ขาวสวยสดงดงาม นะไม้มงคลไม้ประดับสวยงามอันที่สามคือ ไม้ฟอกอากาศ คุณตาวิถีไทยสมัยยังน้อยระดับประถมเนาะเรียนเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์เบื้องต้นต้นไม้ใบหญ้าทุกชนิดนี่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะคลายออกซิเจนออกในเวลากลางวันเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้ ยามกลางเว็นนี่มันสิรู้สึกสดชื่นเนาะมีแหงเพราะเขา คลายออกซิเจนออก อันนี้หลักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นในต้นมงต้นไม้ใบหญ้าแต่ละต้นเนี่ย โอ้ทำให้บรรยากาศแถวนั้นสะอาดสดชื่นมีแหง เต็มไปด้วยออกซิเจน ซึ่งเป็น อากาศที่ เป็นก๊าซที่ร่างกายเราต้องการถ้าขาดออกซิเจนก็คือเซ็ตนะ <laughs> เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู ยกเอาต้นเดหลีอันนี้เข้ามานะในห้องเรียน และก็บอกว่านักเรียนวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นเดหลีด่างนะทั้งต้นด่างและต้นไม่ด่างเห็นไหมพวกเธอสังเกตดู เขากำลังแทงช่อดอกขึ้นมาเห็นไหมนี่ หลบอยู่ในก้านใบของแม่เขาเนี่ยเห็นบ่นี่ ป้าทิโทคักคัก ตาวิธีไทยเป็นว่า คุณครูเอามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีในห้องในชั่วโมงศิลปะศึกษา คัก ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ครูก็เอามาให้นักเรียนได้ศึกษาหาข้อมูล เกี่ยวกับหน้าที่ของแต่ละส่วนของต้นเดหลีไม่ว่าจะเป็นดอกเกสร ก้านดอกนะใบ นะก้านใบแล้วก็ มีลำต้นไหมก็มีหัวอยู่ข้างล่างไหมเนาะ ศึกษาหาข้อมูล ในระดับมหาลัยยิ่งเข้มข้นเข้าไปอีกนะศึกษาในเรื่องรายละเอียด ตั้งแต่หน้าที่ของใบหน้าที่ของไอ้นี่ ลำต้นเกสรดอกอะไรต่างๆศึกษา ค้นคว้าเขาเรียกในระดับมหาลัยนี่เป็นระดับบัณฑิตศึกษา จะต้องศึกษาหาข้อมูลตั้งแต่เรื่องชื่อ ความหมายของชื่อเป็นอย่างจังฮ้องเดหลีด่าง จังเป็นจังฮ้องต้นเดหลีแล้วมีชื่ออย่างอื่นไหมเดหลีหมายถึงอะไรเห็นบอกวิเคราะห์ เจาะลึกเข้าไปคนก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ต้นเดหลี มีความหมายว่าอย่างนี้นี่เองเห็นบอก เห็นบอกคือจริงคำว่าเดหลีนี่บ่แม่นภาษาไทยได้ บอกเดหลีนี่บ่แม่นภาษาไทยเป็นภาษาอื่น เป็นภาษาต่างประเทศแล้วมันมีความหมายว่าอะไร เอาให้ นักศึกษาเพื่อนวิเคราะห์วิจัยและก็เอามา present หน้าห้องเพื่อที่จะได้คะแนนกับอาจารย์เนาะในชั่วโมงพฤกษศาสตร์นะคณะ มหาวิทยาลัยนี่เรียนเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ ของต้นไม้ต่างๆปฏิโททิโท เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ โฆษกพิธีกรเพิ่นก็ประกาศนะ ทำบักอโลฮัลโหล test ฮัลโหล test เพิ่นว่า <laughs> แขกผู้มีเกียรติทุกท่านท่านที่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว ขอเชิญท่านรับต้นเลดีเดหลีด่างด่างด่างคนละหนึ่งต้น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 กลับบ้านด้วยนะครับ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 ว่าซั่นเสียงเอ็กโคผ่าน ทางไอ้ไมโครโฟนนะ <laughs> ทางไมโครโฟน ปฏิโทคุณยายท่านหนึ่ง เพิ่นก็เดินเข้ามากำลังกินข้าวอิ่มนะกินข้าวอิ่มแล้วแหละเพิ่น โฆษกพิธีกรรูปหล่อ ยายขอสองต้นนะ ต้นเดหลีด่างและต้นเดหลีไม่ด่าง ยายจะเอาไปปลูกคู่กันนะจ๊ะ เอาเลยยายเอาเลย ขอบน้ำใจพ่อหนุ่มพิธีกรมากๆขอให้จำเริญจำเริญในหน้าที่การงานนะจ๊ะพ่อคุณว่าซั่น <laughs> คุณตาเสี่ยวเหยเพิ่นก็มาคือกันนะ ถูกรับเชิญมาในงานนี่คือกันตาขอสองต้นนะพ่อคุณนะตาก็อยากได้ต้นเดหลีด่างกับเดหลีไม่ด่างนี่เอาไปปลูกคู่กันเอาขอบน้ำใจพ่อหนุ่มมากๆนะเอาไปเลยตาเอาเลยเอาเลยว่าเส้นเอานี่ถุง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  <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือต้นเดหลี ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ครับท่านผู้ชม
พ่อเห็นน้ำยาเช็ดรถหนูไหม